สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ฝนตกลิ้นครับพี่น้องฝนตกลิ้นหนาหน้าครับ กบน้อยมันสิขึ้นมาอยู่ตามคันหน้าตามทางครับวันนี้เก็บแนวไปการกบน้อยครับพี่น้อง ไม่คุบกบครับผม ใช้ขวดโค้กด้วยครับเด้อ แล้วก็ปาดแบบนี้ ปาดแบบนี้ ปาดแบบนี้ครับ แล้วก็ เอาปลามันสุกกลับไปจังซี่ เวลาเห็นกบเขาก็คุบปุ๊บมันก็จะเต้นเข้าไปในฝามันก็จะคาอยู่ข้างบนครับ แต่ว่าต้องแม่นในเด้อพี่น้องเด้อ ว้ายไงโพด คือตอบเลย อันนี้ใช้ไม้เป็นด้ามจับเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาไว้ทำด้ามจับเวลาเราดีไปคุกไกลๆนะครับ เอาคุกเข้าแล้วนี่เนาะ นี่ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เวลาเขาเห็นกบน้อยก็ได้ยินสี่ครับเดไปแล้วคุบปั๊บมันก็สิเต้นขึ้นไปเลยนะครับ ไปติดตามว่าสิมานบ่พี่น้องการกบน้อยครับผม เห็นแล้วนะครับพี่น้อง เห็นแล้วโอ้ย เรียบร้อยนะครับ ที่ ไปจับมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ บัดนี้สิมา สาธิตการเอาออก จากไอ้ ขวดได้เบิ่งนะครับ ผมก็เลยต้องเดินขึ้นมาบ้านนะครับมันถ่ายอยู่กลางทุ่งบ่ได้มันมืดนะครับ เดี๋ยวสิสาธิตวิธีเอาออกแล้วบัดนี้ เสร็จแล้วผมก็สิไปก้านต่อนะพี่น้อง จังค่อยมาชมกันว่าฮอดมื้ออื่นเช้าแล้วมันสิได้หลายส่ำใดนะครับ มาเบิ่งครับผม เฮาก้านมาได้แล้วสักประมาณสัก5ตัว10ตัวเฮาก็ เนี่ยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงไป เราต้อง ยามออกก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้มันหลายเลยเด้อถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยปากขวดมันสิรับน้ำหนักบ่ได้มันสิหลุดปลุดออกครับ พอมันหลุดออกนี่ว้ายบ่ได้กินเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ย เราก็ดึงปากขวดนี้ออกนะครับพอดึงปากขวดออกปุ๊บ นี่เลยครับเปิดถุงแยงเลย ดึงปากขวดออกปั๊บ ใส่ถุงแยงเลยนี่ถ้ามีของก็ใส่ของเด้อพี่น้อง เทเลย แน่นะครับ นี่อันนี้แค่ เดินไปนิดนึงนะครับรอบแรกนะครับ ก็เลยกลับมาสาธิตวิธีเอาออกให้เบิ่งก่อนนะครับเพราะว่ามัน อยู่กลางทุ่งมันถ่ายบ่ได้พี่น้องมันมืดนะครับ ก็เลยกลับมา สาธิตการเอาออกให้เบิ่งก่อนนะครับว่ามันเอาออกจังไดนะครับ เดี๋ยวติดตามกันครับว่ามื้อเช้าสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง